ความสัมพันธ์ของอลิสกับคาร่าเริ่มตอนไหน อีกหนึ่งคู่ที่ผมเชียร์แบบออกนอกหน้านั่นก็คือคู่อลิสคาร่า แต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเริ่มตอนไหน โดยอลิสกับคาร่านั้นก็ถือเป็นเพื่อนสนิทที่อิรุมะนั้นไว้ใจที่สุด โดยอลิสนั้นจะเหมือนกับมือขวาและกฎระเบียบของอิรุมะ ส่วนคาร่านั้นก็เหมือนกับมือซ้ายและเป็นความวุ่นวายของอิรุมะ และทั้งสองนั้นมีอิทธิพลต่ออิรุมะอีกด้วย รวมถึงต้องการให้อิรุมะนั้นมาสนใจในตัวเอง โดยความสัมพันธ์ของทั้งสองคนในช่วงแรกนั้นก็จะออกไปในทางคู่แข่งที่ต้องการให้อิรุมะนั้นมาสนใจ จนมาถึงช่วงเทศกาลดนตรีที่อลิสกับคาร่านั้นต้องซ้อมเต้นด้วยกัน โดยแม้ทั้งสองนั้นจะแตกต่างกัน แต่สิ่งที่ทั้งสองมีร่วมกันนั่นก็คือการอยากอยู่กับอิรุมะทำให้ทั้งสองนั้นเปิดใจกันมากขึ้น โดยที่อลิสนั้นจะเริ่มเรียกคาร่าด้วยชื่อเป็นครั้งแรกแม้จะติดคำว่ายายโง่มาด้วยก็ตาม นับเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งสอง จนมาถึงเหตุการณ์ที่ปูความสัมพันธ์ของทั้งคู่เข้าไปอีกอย่างช่วงคาร่าในร่างวัฏจักรปีศาจที่คาร่านั้นดุมากขณะที่อิรุมะนั้นก็หยุดไม่ได้ทำให้คนที่หยุดคาร่าได้นั่นคืออลิสและสามารถหยุดได้ด้วยการพูดคุยเพียงเท่านั้น โดยใจความสำคัญของเหตุการณ์นี้นั่นก็คืออลิสนั้นจะอยู่เคียงข้างคาร่าเสมอต่อให้อิรุมะจะหายตัวไปก็ตาม เขาจะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างคาร่าเอง เพราะคาร่านั้นถือเป็นเพื่อนสนิทเทียบเท่ากับอิรุมะ ซึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าคาร่านั้นมีสถานะเทียบเท่ากับอิรุมะในความคิดของอลิสแล้ว ถึงอิรุมะจะมาเป็นที่หนึ่งก็ตาม และอีกอย่างที่น่าสนใจก็คือแหวนที่อลิสกับคาร่าสวมใส่อยู่ที่เป็นแหวนที่ได้มาจากอาจารย์และแม่ของอลิสซึ่งก็เป็นแหวนที่มีความเหมือนกันอีกทำให้ผมนั้นมโนไปไกลเลยว่าหรือว่าในอนาคตพ่อของคาร่าอาจจะเอาคู่หมั้นมาแต่งงานกับคาร่าแต่อลิสจะเป็นคนที่ออกมาปกป้องคาร่าและโชว์แหวนให้ดูว่าทั้งสองนั้นเป็นคู่หมั้นกันอยู่ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงผมก็คงยกให้เรืออลิสคาร่าเป็นเรืออันดับหนึ่งของเรื่องเลย ก็หวังว่าแหวนที่ทั้งคู่นั้นสวมใส่อยู่จะนำมาเล่นในประเด็นนี้แหละนะ